สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ เรามาเปิดดวงเดือนเมษายนกันนะครับว่าชาวมังกรจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอกล่าวดังนี้นะครับในคลิปนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่ง หากต้องการความแม่นยำนะครับรบกวนแอดไลน์เพื่อมาเปิดดวงส่วนตัวนะครับ เอาละ เรามาดูพื้นฐานของชาวมังกรว่าเป็นคนอย่างไรกันบ้างนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับเป็นคนที่ชอบตลกเฮฮาชอบความร่าเริงบางครั้งชาวราศีมังกรก็ดูเหมือนเด็กนะครับเพราะว่าชอบสนุกสนานอยู่เสมอมองดูแล้วเป็นคนสนุกอยู่ร่ำไป เป็นคนที่ชอบสนุกอย่างนี้นั่นเองนะครับชาวราศีมังกรจะใช้ถ้อยคำที่ชวนให้ผู้คนรอบข้างเพื่อนฝูงหัวเราะอยู่ตลอดเวลาเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอนะครับซื่อสัตย์สุจริตคบได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยแน่นอนนะครับแม้ในบางครั้ง จะใจร้อนอยู่บ้าง แต่ก็ดึงสติตัวเองกลับมาได้ในเวลาไม่นานนะครับ ลึกๆแล้วก็เป็นคนค่อนข้าง ขี้เหงาอยู่เหมือนกันนะครับ ดูภายนอกดูเหมือนเป็นคนเข้มแข็งแต่ว่าภายในก็แฝงไปด้วยความอ่อนโยนและอ่อนแอนะครับ เอาละ สำหรับทางด้านการงานในเดือนเมษายนนี้นะครับ ในเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานแบบ หลายอย่างมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่า ไม่มีเวลาให้พักเลยทีเดียว จะมีงานหลายๆงานเข้ามาพร้อมกันโดยที่ท่านนั้นไม่สามารถที่จะปฏิเสธหรือทิ้งงานใดหนึ่งไปได้เลยนะครับในเดือนนี้ ท่านจะต้องทำงานมากเหนื่อยมาก แต่ก็นั่นแหละครับผลลัพธ์ที่จะได้รับก็จะดีมากๆเหมือนกันนะครับและผลงานของท่านในเดือนนี้จะ ปรากฏขึ้นจะโดดเด่นขึ้นนะครับจะเป็นผลงานที่ประจักษ์งอกเงยไปอีกหลายๆเดือนเลยนะครับดังนั้นแล้วท่านอดทนหน่อยนะครับอย่าเพิ่งท้อไปนะชาวมังกร สำหรับ ทางด้านการเงินนะครับ ชาวราศีมังกรในเดือนนี้นั้นท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยอะขึ้นนะครับ หรือถ้าหากว่าท่านจะไปทำธุรกรรมการเงินใดๆท่านก็มีเกณฑ์จะผ่านโดยง่าย แต่ว่าเงินที่ท่านจะได้รับเข้ามาในเดือนนี้ได้มาเยอะๆนั้นค่าใช้จ่ายก็มีรออยู่เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่า ได้มาจ่ายคล่องนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าท่านจะต้องลงทุนอะไรในเดือนนี้ ขอให้ทำใจไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้ทุนคืนมาง่ายๆนะครับต้องใช้เวลาและความอดทนนะครับ สำหรับ ทางด้านความรัก สำหรับคนโสดในเดือนนี้นะความรักยังไม่เป็นไปอย่างที่ท่านต้องการนะครับ ถ้าหากว่าท่านมีคนเข้ามาก็ ยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกสเปคนะครับเพราะว่าตั้งสเปคไว้สูงมากชาวมังกรเนี่ยนะครับต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เรียกได้ว่ามีเข้ามามากมากหน้าหลายตานะครับแต่ก็คุยกันเป็นแค่เพื่อนๆเท่านั้นเองนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ท่านและคนรักของท่านนะครับมีเรื่องที่จะต้องให้ได้ใช้เงินร่วมกันนะครับ หรืออาจจะได้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวร่วมกันนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรื่องสุดท้ายใน ด้านสุขภาพนะครับชาวราศีมังกร เดือนนี้มีเรื่องให้คิดอยู่ตลอดเวลาทั้งเดือนนะครับดังนั้นแล้วต้องระมัดระวังเรื่องของไมเกรนนะครับจะมีอาการที่คิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับหรือนอนหลับหลับตื่นตื่นนั่นเองนะครับ ยังไงก็พยายามดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ อาจารย์ขอน้อมตั้งจิตอธิษฐานด้วยใจที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาและพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับขอให้คำทำนายและคำอธิษฐานนี้จงเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีมังกรขอให้ชาวราศีมังกรจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุและเช่นเคยนะครับชาวราศีมังกร หากคลิปนี้ฟังแล้ว ถูกใจฟังแล้วรู้สึกดีมีกำลังใจนะครับช่วยกดแชร์ออกไปนะครับให้ชาวราศีมังกรท่านอื่นได้มีโอกาสได้ฟังได้มีโอกาสได้รับพลังบวกนี้เพื่อที่จะได้ ไปต่อสู้กับปัญหาทำให้จิตใจตัวเองเข้มแข็งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชาวมังกรขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ